สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมทอดกันนะคะ เรามารีวิวของกันเลย นี่คือช้อน แก้ว ถาด กรรไกร
แล้วก็มีขนมปังฟาร์มเฮาส์
ชาม
ไร้ขอบ แล้วก็มีไอติมนะคะ 3 รส
แล้วก็ช้อน
สามรส
ขั้นตอนแรกนะคะ ขนมปัง2แผ่น ขั้นตอนที่2ตักไอติมนะคะ ตักไอติมคะหนูชอบอันนี้อย่าแบบนำไอติมใส่ขนมปังที่เตรียมไว้
เอาไว้กึ่งกลางเลยนะคะ เอาไว้กึ่งกลางลูก
ใช้ขนมปังอันที่2ประกบเลยนะคะ
โดมาเลย
แล้วก็กดนิดนึง กดรอบๆลูก
ขั้นตอนที่3เอาแก้วเข้าไปขนมปัง
กดลงไปเลยลูก กดลงไปเลย
ลืมกด แล้วขึ้นมาเอาขนมปังออก เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เหมือนซาลาเปามากเลยอ่ะแม่ดูดิ
แล้วต่อไปเราจะไปทอดกันนะลูก แต่ก่อนที่จะทอดเราต้องเอาไปแช่ช่องฟิตก่อน โอเคปะแช่ช่องฟิตให้มันแข็งก่อน
อยากกินเลยได้ไหมอ่ะ
ต้องไปแช่ช่องฟิตก่อน แล้วเราก็จะไปทอด
ระหว่างเรากินไอติมไปก่อนได้ไหม
โอเคไหม ได้ โอเค